กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงการนำเสนอผลิตภัณฑ์เนี่ยเรารู้ว่าโรคมะเร็งเป็นโรคที่น่ากลัว
ครับ
แต่ถ้าพูดไม่เป็นเปิดฉากพูดไปนะคนไทยนะ
อืม
อยู่ดีๆเดี๋ยวมาคิดแบบว่านี่ตกลงเธอจะมาแช่งกันหรือเปล่าทำไมเธอมาเอาเรื่องอะไรพวกนี้มานั่งคุยกันกับเรา ก็เลยอยากรู้ว่าบางคนเขาเขานึกไม่ออกว่าจะเปิดฉากพูดยังไงเออบอลเปิดฉากพูดยังไง
ครับ คือจริงๆแล้วผมผมเองเนี่ยคือความที่เป็นคนชอบหาข้อมูลนะฮะ
ครับ
นะครับพี่เอกก็คือผมผมจะดาวน์โหลดพวกข้อมูลจากสาธารณสุขสาธารณสุขว่าเขามีการที่จะสรุปว่าตอนนี้อัตราเสี่ยงในคนเสียชีวิตด้วยโรคอะไรมากที่สุดซึ่งแน่นอนมะเร็งเนี่ยติดโผอยู่แหละ
ครับ ครับ
ผมก็จะดาวน์โหลดหน้านั้นเนี่ยเอามาทำเป็นเป็น PowerPoint หรืออะไรเอาไว้นำเสนอว่าตอนนี้คือคือเราต้องยอมรับว่าโรคหลายอย่างเนี่ยคือมันอยู่รอบตัวเราละ
อืม ครับ
เรามีทางเลือกสองอย่างก็คืออยู่เฉยๆ
ครับ
กับเราป้องกันมันซะ
ครับ
ซึ่งถามว่าจุดตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าผมก็จะนำเสนอเพื่อนส่วนใหญ่ว่าการป้องกันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
อืม ครับ
เพราะว่าย่อมใช้เงินน้อยกว่าการรักษาแน่นอน
ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะคุยกับเขาว่าเราไม่ได้จะแช่งหรอกแต่เราคุยกันเรื่องการวางแผนชีวิต
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ฮะ
ถูกไหม ว่าว่าในอนาคตเราไม่รู้ว่า ชีวิตของเราเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่การวางแผนชีวิต วางได้เลยตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ป่วย
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน
อ่า ครับ
เห็นเห็นบางครั้งบอลก็ต้องคอยจับสัญญาณด้วย
ใช่ฮะ
ว่าอะไรเป็นสัญญาณว่าเขาเริ่มสนใจและอยากจะรับประทานอาหารเสริม
คือต้องยอมรับว่าเราเราก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าในแง่ของการดูแลตัวเองนะครับในแง่ของการพักผ่อนออกกำลังกายไหม
ครับ อืม
ทุกวันนี้ดูแลตัวเองยังไงถ้าเกิดถึงจุดตรงนี้เราก็ต้องบอกว่ามันต้องยอมรับว่าในส่วนของถ้าตามถ้าตามข้อมูลเนี่ย
ครับ
เราอยู่ในปัจจัยเสี่ยงสมมติว่ามีปัจจัยเสี่ยงอยู่แปดข้อ
อืม
เราอยู่ในปัจจัยเสี่ยงผ่านไปแล้วสี่ข้อซึ่งมันครึ่งหนึ่งซึ่งมันมีโอกาสถ้าถ้าจะเทียบแปดข้อคือ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
สี่ข้อคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่เอกเราก็บอกว่าในเมื่อ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเริ่มก่อตัวตั้งแต่วันนี้ถามว่าแน่นอนว่ามันมันการสะสมสารพิษเนี่ยมันทีละเล็กทีละน้อยมะเร็งเนี่ยกว่าจะรู้ตัวว่าเป็นส่วนใหญ่ก็คือมันสายเกินแก้
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เราก็เลยนำเสนอข้อมูลเพื่อเป็นการเชิงเปรียบเทียบ
ครับ ครับ
ให้เขาคิดว่าวันนี้คือเราอยากให้เขาดูแลตัวเองด้วยด้วยทางเลือกที่เราอยากจะนำเสนอก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีงานวิจัยรับรองชัดเจน
ครับ ครับ อ่า
ฮะ
ทีนี้พูดถึงการปิดการขาย
ครับ
ผลิตภัณฑ์นี้มีหลายกลุ่ม
หลายอย่าง
ในขณะที่ผู้มุ่งหวังก็มีหลายวัย
ใช่ครับ
เออบอลมีวิธีการปิดการขายยังไงกับคนแต่ละกลุ่มเพราะว่า
ครับ ครับ
บางกลุ่มก็แทบจะว่าแหมยังแข็งแรงอยู่เลยอะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เขายังห่างไกลคำว่ามะเร็งอยู่มาก
ครับ
บอลมีวิธีปิดการขายยังไงให้เหมาะกับคนแต่ละกลุ่ม
คือต้องเรียกว่าถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่น
อ่าแนะนำยังไง
วัยสักสักไม่เกินสามสิบห้านะครับผมผมจะแนะนำว่า
ครับ
เรายังสะสมสารพิษไม่ไม่ไม่นาน เพราะฉะนั้นถามว่าในความเป็นจริงแล้ว ในเมื่อไม่นานเนี่ยเราก็เอาชุดพื้นฐานอย่างเช่นวิตามินรวมนะครับทำให้การกำจัดสารพิษในร่างกายเนี่ยเป็นไปอย่างสมดุลในแต่ละวัน
ครับ อืม ครับ
นะครับอย่างถามว่าอย่างน้องผู้หญิงส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบภายในนะครับเราก็จะนำเสนอพวกกลุ่มขมิ้นชัน
ครับ
ซึ่งถามว่าขมิ้นชันเนี่ยก็สามารถที่จะ drop วงจรของการขยายตัวพวกเนื้องอกพวกซีสต์ในของน้องผู้หญิงส่วนใหญ่ซึ่งบางคนก็อาจจะอยู่ในวัยที่อาจจะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนบ้าง เราก็อาจจะนำเสนอในส่วนของ เคอร์คิวมา ซี อี นะครับซึ่งราคาไม่สูงครับพี่เอกคือเราจะต้องเลือกว่ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กๆ
ครับ อืม
เขาจะมีรายได้ที่จำกัดอยู่อำนาจการซื้ออาจจะยังไม่สูง
ครับ
แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นพื้นฐานก่อนนะครับซึ่งอาจจะสักสองอย่างนะครับอธิบาย
ครับ เด็กๆนี่อาจจะหมายถึงออฟฟิศบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
คือแต่ว่าเขาเขาก็คงกังวลเรื่องมะเร็งอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
อ่า ทีนี้ถ้าโตขึ้นมาผู้ใหญ่
คือถ้าเป็นผู้ใหญ่สักเกิน สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่าเอ่อโอกาสในการเกิดเซลล์ผิดปกติมันย่อมมีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าถ้าจากการที่ผมศึกษาในข้อมูลมาเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อยีนมะเร็งเนี่ยมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
ครับ อา
มันมันเหมือนรอการกระตุ้น
ครับ
เมื่อกระตุ้นเมื่อไหร่ปั๊บเขาพร้อมที่จะแตกตัว
ครับ
งั้นถามว่าตอนนี้อย่างจุดที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะ drop การแตกตัวของยีนมะเร็งก็จะมีเห็ดหลินจือนะครับ จะมีผลิตภัณฑ์น้ำทับทิม
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะป้องกันการเขาเรียกว่าขยายวง
ครับ
ของพวกในส่วนของเซลล์มะเร็ง ผมก็จะนำเสนอว่าอันนี้เหมาะสมสำหรับวัย สามสิบห้า ขึ้นไป
ครับ
ที่ยังไม่เจอตรวจทุกปีก็ไม่มีแต่เราป้องกันไว้ก่อน
อืม ครับ
นะครับสารสำคัญในผลิตภัณฑ์สองตัวนี้มีงานวิจัยรองรับที่ชัดเจนนะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นวัยเกินกว่า สี่สิบห้า ปีขึ้นไป
อืม
แล้วเริ่มมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง เริ่มมีอาการผิดปกติแล้ว แล้วก็สมมุติเขาไปตรวจร่างกาย เกิดมีเม็ดเลือดขาวกระจุกเป็นบางอวัยวะอ้าวทุกคนก็เริ่มกังวลแล้ว
ครับ อา
ถ้าเม็ดเลือดขาวกระจุกนี่ก็แสดงว่าโอกาสในการเกิดมะเร็งตรงนั้นมี
ครับ
เราก็จะนำเสนอน้ำทับทิม
อืม
นำเสนออ่า resveratrol ก็คือเรสตานอน
ครับ
ก็คือตรงนี้สามารถไปซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่อ่อนแอต่อโรคซึ่งอาจจะเป็นโรคพันธุกรรม
ครับ
คือเราสามารถที่จะจัดเซตอย่างถามว่าถ้าถึง
อืม
ห้าสิบ ขึ้นไปมีโรคแล้วเรื้อรังแล้วก็อาจจะนำเสนอปัญจภูตะได้
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถที่จะแยกเป็นวัย แล้วก็อธิบายให้เขาเห็นชัดเจนว่าทำไมเราถึงเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนั้นให้เขา
อืม ครับ
ครับ
นั่นก็คือความละเอียดอ่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ไปถึงหน้างานจริงเจอผู้มุ่งหวังจริงต้องเตรียมอะไรไปบ้างไหม
ครับ ครับ โหแน่นอนฮะสสต็อกข้อมูลต้องมี
ครับ ครับ
รายละเอียดผลิตภัณฑ์เชิงลึกต้องมี เพราะผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเขาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลทำให้เขาเห็นว่ามันปลอดภัยยังไง
ครับ ครับ
อย่างเช่นถามว่ามีคนถามว่าปัญจภูตะเนี่ยผ่านมาตรฐานการผลิตอะไร เราก็จำเป็นจะต้องรู้ว่ามีผ่าน ไอ เอส โอ นะ มีมาตรฐาน
อืม
ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า รองรับ มี จี เอ็ม พี สากลนะ
ครับ
มีสิทธิบัตรนะ อย่างเงี้ย เราจำเป็นต้องมีสต็อกข้อมูลที่มากพอ
อืม ครับ ซึ่งพวกนี้หาได้จากไหนครับ
จริงๆหาข้อมูลได้จาก เอ่อ เขาเรียกว่าวิทยากรของบริษัท
อ่าต้อง
ที่ไปนำเสนอ
ต้องเข้าอบรมด้วยเนาะ
ต้องเข้าอบรมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการถามตอบทางไลน์ซึ่งซึ่งผู้บริหารของบริษัทเองก็มีการให้ทุกคนถามตอบได้
ครับ ครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่เบาใจได้นะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าเราอยากจะเป็นนักธุรกิจ การพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ย อันดับแรกเลยสนุก
ใช่ฮะ
ได้ประโยชน์ ได้ความรู้กับตัวเองนะครับแล้วก็ได้มีเรื่องนำไปเล่าต่อนะครับ
ครับ ครับ
ยอดธุรกิจในกลุ่มผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องเรียกว่าถ้าน้ำทับทิมเนี่ย ทีมงานผมนี่เรียกว่ามีอัตราการเติบโตที่สวยมากครับอาจารย์
ครับ
ก็เรียกว่าบางคนเนี่ยด้วยผลิตภัณฑ์น้ำทับทิมอย่างเดียว สามารถขยายธุรกิจจนติดการแข่งขันได้
อืม
มี
สุดยอดจริง
จริงๆฮะด้วยคือถามว่าทำมาจนถึงตำแหน่งระดับกลางและเรียกว่า
ๆครับ
เอ่อเกือบจะขึ้นตำแหน่งสูงแล้ว บางคนเนี่ยถามว่ารู้เรื่องทั้งหมดลึกไหมไม่ลึก แต่ถ้าให้รู้ลึกคือลึกลึกเรื่องเดียวคือทับทิม
อืม อ่า ขนาดรู้ลึกเรื่องเดียวนะ ก็ยังอุตส่าห์ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเรามีความน่าสนใจหลากหลายกลุ่มนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ทำการบ้านศึกษาเยอะๆ ก็มีโอกาสที่จะขยายธุรกิจได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ